เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็กล่าวได้ว่ามีน้อยนัก ที่คนจะมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง เห็นอะไรก็ตาม ย่อมเป็นไปในทางไม่ว่าง คือถ้าเห็นเป็นที่พอใจก็อยาก ไปทางหนึ่ง ถ้าเห็นเป็นที่ไม่พอใจก็อยากไปทางหนึ่งล้วนแต่ไม่ว่างด้วยกันทั้งนั้น ตลอดวันตลอดคืนก็มีแต่อย่างนี้ ถ้าอะไรถูกใจก็เห็นเป็นตัวเป็นตนไปหมด แม้แต่ธรรมะ ก็เห็นเป็นตัวเป็นตนไปได้ ถ้ามีความถูกใจและยึดมั่นถือมั่น นี่เป็นการแสดงว่าไม่ว่าอะไรหมดไม่ยกเว้นอะไรหมด เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตน พอยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้ว ก็จะกลายเป็นไม่ว่าง แม้ว่าจะยึดมั่นในธรรมะหรือยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือยึดอะไรก็ตาม ถ้าตามไปด้วยความยึด ที่จะเอาเป็นของเราหรือเป็นตัวเราแล้วนั่นก็ไม่ว่างด้วยกันทั้งนั้น และสิ่งที่เรายึดว่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นก็พลอยเป็นสิ่งที่ไม่จริง คือไม่เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงไปได้ เพราะเรายึดมั่นถือมั่น ด้วยจิตที่เป็น ความหลงไหลเป็นอวิชชา เพราะเราไม่อาจจะมองเห็นความว่างในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราไม่มีจิตใจที่ว่าง เราจึงไม่รู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น เห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นของว่างแล้ว มีภาวะแห่งความบริสุทธิ์สะอาดสว่างไสวแจ่มแจ้งสงบเย็นเกิดขึ้นในใจแล้ว เมื่อนั้นเราจึงจะรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่แท้จริง ที่จะปรากฏต่อเมื่อจิตใจนี้ว่างไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไว้โดยความเป็นของตนนั่นเอง ดังนั้นการที่เราจะสวดร้องท่องบน หรือออกชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กันให้มากมายอย่างไร ถ้าเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นในทางเป็นตัวเป็นตนแล้ว เราก็ไม่อาจจะรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงได้ คงรู้จักแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นชั้นนอกนอก หรือที่เป็นชั้น วัตถุบุคคลไปทั้งนั้น นี้ก็รวมอยู่ในคำที่กล่าวว่าไม่เห็นว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นของว่างจากตัวตนนั่นเอง ยกตัวอย่างนี้มาเพื่อแสดงให้เห็นว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นสิ่งที่ควรจะมองเห็นโดยความเป็นของว่างทั้งนั้น คือว่างจากตัวตน ดังที่กล่าวแล้ว วัตถุสิ่งของก็ว่างจากตัวตน ความรู้สึกคิดนึกก็ว่างจากตัวตน แม้นามธรรมหรือสิ่งที่สมมติต่างๆแม้ที่สุดแต่คำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ ก็ยังว่างจากตัวตน คือว่างจาก ภาวะหรือสิ่งที่ควรจะยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน เราจะเรียกว่าอะไรก็ได้โดยชื่อนั้นมันมีมากมายจะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่ต้องพยายามให้เห็นลึกซึ้งตามที่เป็นจริงว่า ไม่มีส่วนที่เป็นตัวเป็นตนที่จะยึดถือให้เป็นตัวเป็นตน หรือเป็นของตัวของตน ความรู้สึกที่เป็นความยึดถือว่าเป็นตัวตนของตนนั้นเพิ่งเกิด และเกิดด้วยอำนาจของความไม่รู้ ตามธรรมดาไม่มีใครยึดถืออะไรว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เลย ความยึดถือเป็นตัวเป็นตนนี้เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดต่อเมื่อตาได้เห็นรูปหูได้ฟังเสียงจมูกได้กลิ่น เป็นต้น ท่านได้กระทบสัมผัสเหล่านี้แล้วเมื่อปล่อยไปตามเรื่องตามราว ของสัตว์ที่ไม่มีความรู้ในทางธรรมะแล้ว ก็เกิดความรู้สึกไปตามธรรมชาติธรรมดา คือยึดถือเป็นตัวเป็นตนจนอยากได้จนมีความทุกข์หนักอกหนักใจเพราะความอยาก เป็นอย่างนี้เสมอมา ตั้งแต่ต้น มาทีเดียว คือตั้งแต่ที่มนุษย์มีมนุษย์เป็นมนุษย์ขึ้นมาในโลกนี้ทีเดียว ทีนี้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นว่า ความรู้เรื่องไม่มีตัวตนนี่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าท่านทั้งหลายสังเกตดูให้ดีก็พอจะเข้าใจได้โดยตนเองว่า มนุษย์ก่อนแต่ที่จะมีพระพุทธศาสนาหรือมีศาสนาใดๆนั่น ก็มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน แล้วกระทำไปตามความยึดมั่น แล้วก็เป็นทุกข์ โดยตรงบ้างโดยอ้อมบ้าง เป็นทุกข์อย่างแรงบ้างเป็นทุกข์อย่าง อ่อนบ้าง เป็นทุกข์ชนิดที่มองเห็นง่ายบ้างมองเห็นได้ยากบ้าง แต่รวมความแล้วก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น เมื่อการเป็นดังนี้เรื่อยๆมา ก็ต้องมาถึงสมัยหนึ่งซึ่งมนุษย์ที่มีปัญญาช่างสังเกต ย่อมจะสังเกตเห็นได้ว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์หนักอกหนักใจนี้ มันเกิดมาจาก ความรู้สึก ที่เป็นไปในทางผิด คือประกอบไปด้วยความโง่ความหลงความไม่รู้ เกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวเป็นตนอยู่เสมอดังนี้ก็ต้องเป็นทุกข์เสมอไป ต่อเมื่อมีความเข้าใจเสียให้ถูกว่าไม่มีอะไรที่ควรจะยึดถือเป็นตัวเป็นตน จึงจะไม่เป็นทุกข์ และคนฉลาดคนนั้นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง เรามองเห็นได้ทันทีว่า สิ่งต่างๆที่เป็นไปในชีวิต ของบุคคลของมนุษย์เรานั่นแหละ ย่อมจะสอนอยู่ทุกเวลา ย่อมทำให้เกิดความรู้สึก ที่จะต้องค้นคว้า หาหนทาง ที่จะเอาชนะสิ่งซึ่งเป็นความทุกข์ เมื่อยังโง่เกินไปก็ต้องทนทุกข์ไปพลาง แต่ขั้นฉลาดขึ้นมาบ้าง ก็อยากจะพ้นทุกข์ตามลำดับตามลำดับ เมื่อฉลาดมากที่สุดจนถึงกับรู้สึก ว่าความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นตัวทุกข์แท้จริงยิ่งกว่าสิ่งใด จึงมีความคิดไปในทางที่จะละเสียซึ่งความโลภความโกรธความหลง แต่พวกเรายังไม่ถึงขนาดนั้นกันเลยยังไม่รู้สึกว่าความโลภความโกรธความหลงนี้ นำมาซึ่งความทุกข์ จึงปล่อยไปตามอารมณ์ตามเรื่อง ปล่อยให้มันโลภตามสบายใจปล่อยให้มันโกรธตามสบายใจ ปล่อยให้มันหลงไหลเพราะมันสนุกดีมันไม่ลำบากยากเย็นอะไร นี่เรียกว่าเป็นปกติวิสัยของปุถุชน ซึ่งเรียกโดยภาษาบาลีว่าคนพาล